พี่รักเจ้าเหมือนใจจะขาด
พี่ขวัญ
ขอให้พี่ได้ตายอยู่กับเจ้าในลำน้ำนี้เถิด
ทำไมพี่ขวัญถึงได้รักฉันมากถึงเพียงนี้ ทั้งๆที่รู้ว่าครอบครัวเราเป็นศัตรูกัน
เองจะคู่กับลูกบ้านไหนข้าไม่เคยเกี่ยงนะ ยกเว้นลูกบ้านไอ้เรื่อง
ไม่มีวันที่พ่อกับผู้ใหญ่เขียนจะดีกันได้เลยเหรอจ๊ะแม่
มึงกล้าดียังไงมาเหยียบถึงเรือนกู
ข้าตั้งใจมาดีไอ้เรื่อง
ไม่ใช่เรื่องของเด็กเลยเลียม
เจ้าหาเหตุ ที่เจ้ารักทุ่งบางกะปิ
ไม่มีใครหรือสิ่งใดในโลกนี้ ที่จะมีคุณค่าเทียบเท่ากับทุ่งบางกะปิ
รักข้าวในนา รักปลาในน้
คลองแสนแสบ หรือพี่ขวัญ ชายคนรักของดิฉันได้เลย ทุกอย่างคือชีวิตของเรา
ดวงจันทร์งามพักพิษเพียงพระจันทร์
ำ ฉันยอมรับผิดทุกอย่าง ขอลุงกำนันอย่าทุบตีเรียมมันเลย
เป็นดวงจันทร์ที่ถูกเมฆบัง
ไอ้ขวัญ
เนี่ยมันไปแล้วจ้ะพ่อ
จันทร์จะฉายทอง
มึงโกหกกูปล่อยฉันพ่อ
แต่ไม่ลอยลงมา พี่ก็ไม่มีหวัง
เห็นไหมว่าชีวิตเราจะมีความสุขกันถึงเพียงไหน
เรียมเอ้ย พี่คอยเจ้ามาสามปีแล้ว
เราจะให้ฉันทำยังไงล่ะจ๊ะ ในขวัญ
จะหวังอะไรที่ในตัวฉัน
พี่รักดวงจันทร์อยู่เจียนจะคลั่งห่วงการข้างหน้า
เจ้าเปลี่ยนไปแล้วจริง
แล้วยัง
ๆ เจ้าเปลี่ยนไปแล้ว
หลังอยู่ทาง
ทำไม
คุณไม่ใช่เรียม คุณไม่ใช่เรียม
ลูกข้าอยู่ที่ไหน